สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Mr. Riddell กันอีกครั้ง วันนี้ผมก็มาถึงกับตัวขวานเหมือนเดิม แล้วก็มีบางอย่างที่ต้องพูดก่อน ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อีก ก็คือ Thanks you guys for letting me know that pressing D and spamming W is better than ADAD. And here's the name of the guy who told me that I need to use D and W. โอเค ก็ขอบคุณเขาทั้งหลายที่ช่วยบอกผมว่า กด D แล้ว W จะแรงกว่า และเร็วกว่ามาก ซึ่งที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ผมกำลังกด DW มันทำให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ แล้วก็สร้างพิษได้มากกว่ากด A และ D ซึ่งแบบผมไม่รู้มาก่อนเลยคือแบบ ตอนแรกก็กะจะไม่ใช้เพราะมันไม่ถนัด แต่พอกดแล้วเฮ้ยแม่ง damage เร็วกว่าว่ะ เยอะกว่าด้วย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกดไอ้ DW แทน แล้วดูสิ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ลงดันได้ไวขึ้นกว่าเดิมสัก 20-30 วิ 20-30 วิก็ถือว่าเยอะแล้วนะ โอเคแล้วไปดูกัน ผมต้องไปดูห้องบอสอ่ะ ห้องนี้มันยังไม่ค่อยเห็นเลยเท่าไหร่หรอก อันเนี้ยไปตรงนี้หมุน ไป ห้องนี้ก็ตีให้ตรงนี้ ปาขวาให้โดนเสานู้นโดนไหมไม่โดน โดนอีกทีนึง ดูตัวกินนะ ถ้ามาลงดันนี้ก็จะเจอตัวกินบ่อยหน่อย ผมประมาณว่าแบบลง10รอบเจอ9รอบอ่ะ ดูอย่างตรงนี้นะ ตรงนี้ปกติมอเตอร์มันจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ถ้ากด A D A D มันจะไม่ค่อยโดน แต่ดูอย่างนี้ดิโดนหมดเลย แล้วไวกว่าด้วย เดี๋ยวผมให้ดูตรงมอนตรงนี้ เข้าไปปุ๊บเกาะเหมือนเดิม Enemy Bender A D A D มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะขยับงึกงักงึกงักไปทางซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดกด D W มันก็จะ ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเราบังคับแค่เมาส์ กดเข้าไปปุ๊บ นะเราหมุนแค่เมาส์ ถ้าไม่มีอุกกาบาตตกลงมาก็น่าจะเคลียร์หมด แต่อุกกาบาตก็จำเป็นนะบางทีมันเคลียร์ไม่ทัน ก็ได้เยอะ อ่ะ เดี๋ยวดูไอ้ DW ปุ๊บ น ไวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมโชว์ AD AD ให้ดู ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปถึงบอสเลย โอเคครับ มาดูกันว่า AD AD จะได้ผลแค่ไหน อันเนี้ย ดูหลอดเลือด มันลดเร็วก็จริง แต่มันลดเร็วไม่เท่า DW โอเคครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย